โอเคต่อนะครับนะต่อมาเรามาดู ชุดที่3นะครับ21ถึง30ของบทที่2เรื่องการแยกสารนะฮะข้อ21ครับถ้าต้องการแยกองค์ประกอบต่างๆออกจากกันในชุด A และชุด B ควรทำอย่างไร A มีซัลเฟอร์มีถ่านแล้วก็มีโพแทสเซียมไนเตรต นะฮะ B มีเบนซินกับน้ำมันก๊าซดูอันนี้ง่ายกว่าถูกป่ะอันนี้เป็นองค์ประกอบของน้ำมันดิบซึ่งปกติเราจำได้น้ำมันดิบเอามาทำการลำดับส่วน ถูกไหมงั้นข้อนี้ตอบ choice ข้อที่มีกันอีกไหมเนี่ยไม่มีเลยนะฮะตอบข้อ1ครับเสร็จเลยนะฮะไอใช้ตัวทำละลายนี่ก็จริงๆก็แยกถ่านกับซัลเฟอร์ออกจากกันยากพอสมควรนะจริงๆถ่านจะไม่ละลายเลยซัลเฟอร์ไม่มีขั้วจะละลายได้ดีกับพวกไม่มีขั้วนะส่วนโพแทสเซียมไนเตรตก็ละลายน้ำได้นะจริงๆก็พอได้เนาะพอได้ นะฮะ ตอบข้อ1ครับ22ถ้าต้องการแยกองค์ประกอบต่างๆออกจากกันทั้งชุด A และ B ควรใช้วิธีใดเอ้า นะข้อซ้ำฮะเมื่อกี้ เนี่ยนะฮะนะข้อซ้ำฮะนะตอบเหมือนเดิมนะเพิ่มข้อให้เฉยนะครับนะขอโทษทีนะครับอ่ะโอเคนะ23วิธีที่ดีที่สุดที่ใช้ในการแยกน้ำตาลทรายออกจากลูกเหม็นคือใช้อะไร นะฮะน้ำตาลทรายกับลูกเหม็นละลายน้ำแล้วก็เอาไปกรองซะให้เรียบร้อยตอบข้อ2นะฮะละลายน้ำมาตกผลึกนะฮะเนี่ยไปทำอะไรให้มันยากทำไมฮะน้ำตาลทรายละลายน้ำได้ลูกเหม็นไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นเราสกัดด้วยตัวทำละลายก็คือสกัดด้วยน้ำนี่แหละนะครับเสร็จปุ๊บน้ำตาลทรายจะละลายน้ำถูกป่ะลูกเหม็นจะไม่ละลายก็ไปกรองเอาลูกเหม็นออกเสร็จปุ๊บตัวน้ำตาลทรายก็อาจจะเอาไปอะไรต่อเอาไประเหยนะฮะเอาน้ำทิ้งก็จะได้น้ำตาลทรายออกมานะครับ24การแยกน้ำมันถั่วเหลืองออกจากเมล็ดถั่วเหลืองในทางอุตสาหกรรมทำได้โดยวิธีใดก็ทำยังไงฮะ ปกติแล้วนะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยบางคนกำลังมองหานี่อยู่ <laughs> การกลั่นระดับการกลั่นด้วยไอน้ำอยู่ไม่ใช่นะฮะ ถ้าเป็นน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยนะครับก็เราอาจจะเลือกจากการใช้สกัด ด้วยตัวทำละลายนะฮะเนี่ยก็คือวิธีที่1นะฮะละลายด้วยน้ำมันนะครับเสร็จปุ๊บไปกรองแยกกากเกลืออะไรออกจากกันให้เรียบร้อยแล้วไปกลั่นดับส่วนอีกทีหนึ่งเป็นเอาตัวที่เราต้องการออกมานะฮะก็จะตอบช้อยส์ข้อที่1นะฮะดีที่สุด นี่ในทางอุตสาหกรรมนะครับในทางอุตสาหกรรมนะแต่ถ้าเกิดในห้องแลบบางทีเราอาจใช้ กลั่นด้วยน้ำแต่ว่ากลั่นด้วยน้ำยากนะเพราะว่าน้ำมันถั่วเหลืองมันจุดเดือดเกินร้อยนะก็คือกลั่นได้นะก็คือแยกได้แต่ว่า ปริมาณมันก็จะน้อยนะครับนะแต่ว่าก็วิธีการก็จะไม่ซับซ้อนเท่ากับอุตสาหกรรมซึ่งเราต้องการผลผลิตที่สูงกว่านะครับอุปกรณ์มันก็ดีกว่าด้วยนะ25การแยกน้ำมันดิบส่วนใหญ่พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือการกลั่นลำดับส่วนนั่นเองนะฮะนี่คือการทำงาน ใน อะไรนะ หอกลั่นนะหอกลั่นนะครับ 26 นำของเหลว A ซึ่งไร้สี เมื่อนำไประเหยจะเหลือของแข็ง B อยู่ เมื่อนำ B มาหาจุดหลอมเหลว พบว่าช่วงของการหลอมเหลวกว้างมาก จึงนำ B ไปแยกด้วยวิธีโครมาโทกราฟีกระดาษ แล้วส่องดูด้วยแสงอัลตราไวโอเลตพบว่าองค์ประกอบเป็น 2 ส่วนคือ C กับ D ข้อมูลทั้งหมดข้อใดสรุปต่อไปนี้ข้อใดที่ผิดมาเช็คทีละข้อ A เป็นของเหลวไร้สีเอาไประเหยจะเหลือ B นะ B มาหาจุดหลอมเหลวพบว่า B เนี่ยโอ้โหเป็นไงช่วงกว้างมากนะฮะช่วงกว้างมากเช็คทีละตัวเลย B เป็นของผสมใช่ไหม เอางี้ก่อน B เป็นของผสมใช่ไหม มีส่วนมากถูกปะเพราะมันเหลือแต่อะไรเหลือแต่ตะกอนอยู่แต่ว่าพอเอา B ไปหาช่วงการหลอมเหลวปรากฏว่า B เนี่ยช่วงการหลอมเหลวกว้างถูกไหมฮะไอการที่บอกช่วงการหลอมเหลวกว้างเนี่ยเรารู้ได้อย่างหนึ่งว่า B เนี่ยไม่ใช่สารบริสุทธิ์ นะไอ ขีดเส้นนะอยากจะตีมือตัวเองจริง ช่วงการหลอมเหลวที่กว้างมากเนี่ยเรารู้ได้อย่างหนึ่งว่า B เนี่ย นะฮะไม่ใช่สารบริสุทธิ์ pure substance ไม่ใช่ เพราะนั้นจะบอกว่า B เป็นสารประกอบเหมือนข้อ 4 ผิด นะฮะ ต่อมานะอันนี้ผิดแล้ว <laughs> กาได้เลยนะฮะต่อมาเราเอา B เนี่ยไปทำโครมาโทกราฟีกระดาษ นะฮะพบว่า นะฮะ คุกกำเลยมั่วหมดแล้วตอนนี้นะพบว่าแยกเป็น2ส่วนคือ C กับ D นะฮะ C กับ D เป็นองค์ประกอบที่ได้จากอะไร ที่ได้จากโครมาโทกราฟีถูกไหมฮะถามว่าเป็นสารบริสุทธิ์ไหมไม่รู้แต่ตอนนี้เดาได้ว่าใช่ เพราะองค์ประกอบมันออกมาแค่นี้ นะฮะ A เป็นสารละลายใช่ไหมใช่ฮะเพราะมีน้ำอยู่ด้วยใช่ไหมตอนแรก B เป็นของผสมใช่ฮะ นะเพราะช่วงหลอมเหลวกว้างถูกไหมฮะเพราะนั้นตอบข้อ4นะครับดีสุดนะฮะ ที่ผิดนะฮะหาข้อผิดนะหาข้อผิด 27 ถ้ามีสารผสมต่อไปนี้เกลือแกงผงตะไบเหล็กทรายและกระบูนจะใช้วิธีการใดแยกสารแต่ละชนิดออกจากกันได้อย่างเหมาะสมเจอเหล็กทำไงฮะมีเกลือมีทรายมีกระบูนโอ้โหเอาเหล็กก่อนเลยฮะเอาไปอะไรก่อนต้องใช้แม่เหล็กกันแน่ๆเพราะนั้นดูเลยฮะแม่เหล็กแม่เหล็ก นะฮะมีแม่เหล็กไหมแม่เหล็กแม่เหล็กมาครบ นะฮะข้อ2ไม่แม่เหล็กให้ผิดนะฮะเพราะจะแยกเหล็กออกมาไม่ได้เลย นะครับ ถ้าใช้ การบูนการบูนเป็นสารที่เกิดการระเหิดได้เพราะนั้นควรจะมีการระเหิดด้วยไหนมีระเหิดบ้างฮะ มีแต่ระเหย นะฮะมีแต่ระเหิดไม่มีระเหิดเลยนะฮะมีอาจจะมีอันอื่นที่ดีกว่าหรือเปล่าดูสิ นะฮะละลายน้ำแล้วกรองตกตะกอนระเหิดระเหย นะฮะข้อ1สกัดด้วยตัวทำละลายใช้แม่เหล็กดูดใช้กรวยแยกนะฮะใช้กรวยแยกไปทำไมฮะมีแต่ของแข็ง นะฮะ ไม่น่าใช่ข้อ3ให้ความร้อนในภาชนะปิดใช้แม่เหล็กดูดละลายน้ำแล้วกรองระเหยแห้งตอบข้อ3นี่แหละฮะ อ้าวแล้วไหนระเหิดพี่กิตนี่ไงฮะระเหิด ถูกป่ะนี่ระเหิดคือเอาการบูนออกไปก่อนเลยนะฮะให้การบูนมันระเหิดไปก่อนเลยนะฮะแล้วเอาแม่เหล็กดูดเหล็กออกมาการบูนออกแม่เหล็กระบายเหล็กออกใช้ละลายน้ำแล้วกรองเอาทรายออกสุดท้ายเอาเกลือแกงออกจากน้ำมาไประเหยที่ระเหยแห้งตอบข้อ3ฮะดีที่สุดครบถ้วนที่สุด นะฮะอันนี้ไม่ต้องกันนะฮะ กันได้ไงฮะไม่มีของเหลวเลยนะฮะไปทีละตัวได้เลยฮะก็27ตอบข้อ3นะครับ28สารในข้อใดนิยมนำมาสกัดน้ำมันพืช น้ำมันพืชเป็น ความพูดนี้มันเกินจากหลักสูตรไปนิดนึงแต่พี่ขออนุญาตพูดแล้วกันเนาะคือน้ำมันพืชเนี่ยเป็นสารที่ไม่มีขั้ว นะฮะซึ่งถ้าเราจะสกัดน้ำมันพืชออกมาเนี่ยก็ต้องใช้ตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีขั้วจะไม่ละลายน้ำโอเคปะคือถ้าสกัดน้ำมันพืชออกถ้าใช้ความรู้ม.ต้นนะก็ ต้องเอาตัวที่ละลายน้ำมันพืชได้มาจะได้เอาน้ำมันพืชออกมาได้ถูกไหมฮะต้องละลายน้ำมันพืชได้นี่เป็น require ที่สำคัญมากๆคือถ้าจะเอาตัวนี้จะเอามาสกัดก็ต้องละลายน้ำมันพืชได้ เอทานอลละลายน้ำได้ก็จะไม่ละลายในน้ำมันพืช อะซิติกละลายน้ำได้ไม่ละลายในน้ำพืชในน้ำมันพืช อะซิโตนน้ำยาล้างเล็บนะฮะจริงๆได้แต่ว่าไม่ค่อยดีเพราะว่ามันก็ยังมีขั้วอยู่นิดๆนะคือมันละลายน้ำได้ด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งคืออะซิโตนเนี่ยมันระเหยได้ง่ายนะครับนะมันระเหยได้ง่ายมากนะเพราะฉะนั้นเราตอบข้อ2ดีกว่าเฮกเซน นะฮะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้จำเพาะนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดน้องๆเรียนม.ปลายจะตอบได้เองโดยที่ไม่ต้องท่องแต่ณวันนี้ความรู้ม.ปลายยังไม่ค่อยแข็งแรงเพราะนั้นต้องท่องไปก่อนนะฮะก็ต้องบอกตรงๆแบบนี้นะครับ29การกลั่นแบบธรรมดาไม่สามารถแยกสารในข้อใดได้ กลั่นธรรมดาต้องมีจุดเดือดเกิน 30-40 ถูกไหมฮะที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแยกไม่ได้คือน้ำกับแอลกอฮอล์ นะอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วเนาะน้ำนี่100แอลกอฮอล์นี่เท่าไหร่ประมาณ78ประมาณนะพี่กิตจำไม่ได้เลขละเอียด นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ4นะครับ30ของเหลว A และ B ผสมกันอยู่และไม่ทำปฏิกิริยากัน A มีจุดเดือด78 B มีจุดเดือด90 A และ B ละลายน้ำได้ควรใช้วิธีการใดแยกสารออกจากกันเพราะอะไร แยกไงดีฮะ แรกๆก็คือจุดเดือดแตกต่างเรารู้เรื่องจุดเดือดเนาะ นะฮะรู้เรื่องจุดเดือดกันแล้วรู้ว่า2คนนี้ไม่ทำปฏิกิริยากันและละลายน้ำได้ด้วยกันทั้งคู่แสดงว่ามีความสามารถในการละลายที่เหมือนกันถ้ามีความสามารถในการละลายที่เหมือนกันหนูจะไม่ใช้วิธีที่4คือจะไม่ใช้การสกัดด้วยตัวทำละลายเพราะตัวหนึ่งก็ละลายได้อีกตัวหนึ่งก็ละลายได้เพราะฉะนั้นเอาไปละลายยังไงก็เหมือนกันเหมือนเดิม นะฮะ ข้อ 1 การลำดับส่วนดู work มากเลยแต่ทำยากเก็บไว้ก่อนถ้าไม่มีอะไรตอบเดี๋ยวมาตอบกัน นะจุดเดือดใกล้เคียงกันก็โอเคนะ 78.5 กับ 90 ระเหยแห้งเพราะเป็นสารที่ระเหยได้แล้วใครอยู่ฮะไปหมดนี่ฮะถูกไหมฮะใช้ไม่ได้ฮะคือแยกออกจากกันไม่ได้เพราะเขาต้องการให้ทั้งสองออกจากกัน ไม่ใช่ออกจากน้ำนะฮะหรือออกจากตัวอื่นไม่ใช่ นะฮะส่วนข้อ 3 ใช้กรวยแยกเพราะสารทั้งสองไม่ทำปฏิกิริยากัน ใช้กรวยแยกได้ไหม มันเป็นของเหลวเปล่าใช่แต่ละลายน้ำไหมละลายได้ทั้งคู่เพราะนั้น2คนนี้เป็นอะไร เป็นสารเนื้อเดียวกันอยู่นะฮะเป็นสารเนื้อเดียวกันอยู่เพราะนั้นมาใช้กรวยแยกได้ไหม ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราตอบช้อยส์ข้อที่1นั่นแหละฮะดีที่สุดฮะก็คือการลำดับส่วนดีฟานะครับดีที่สุด นะโอเคไหมนี่คือส่วนของแบบทดสอบเคมีบทที่2นะฮะเรื่องราวของการแยกสารนะครับเรียบร้อยครับ